สบายดีจ้ะพี่น้องก็สบายดีท่านผู้ส่งเมื่อสภูสุขวันนจาตอนนี้ก็ะเดิมเราพี่น้องเลยเป็นเวลาเที่ยงคืนนะพี่น้องเมื่อนี้พ้นโต๊ะพี่น้องอยู่บ้านนะคะอยู่สวัคดิเกศปัตตาน้าพี่น้องเนาติดหน่อยสองโต๊ะนิยานผาเหลือพี่น้องมาเบื้งสภาพการนอนของเผืนน้องกระพาะแล้วเออกระพาะแล้วพี่น้อง พี่นอนนั่นนีว่วะไอ้วันลงนอนอยู่ลุงไหมไปไไเป็นอะไรแล้วเียกแล้วงานเสร็จภารกิจแล้วบ่อมมอใช่เสนะืีนอนค่ะน้องแต่ตั้งแตพอมาโจมลงปก,ปกติพี่นอนใน,นไม่แถ่า้นตกแต่วา่าอันพนตกแล้วก็ดพ้นยันปลาเหลือไม่น,อน้องเลยเลยก็เลยลงมานอนในไะม่ลุมนะพี่น,อน้องแล้วเรื่องก็เมื่อยเมื่อยพี่น้อนมือคือเมื่อยน,น,นะ คายคองทั้งวันเลยเมือเ่อ,อยแห้งพ,งพี่น้องกินเข่ากะกินเขาบ็ค่อยได้ยังเพ้ทออกพี่น้อง้องน้นจนสงสัยว่าสีจน,นออกแล้วพี่น้องเพราะว่ายังเดอนปลายแล้วเรื่องก็ออกแลลวรู้สึกเมื่อยพี่น้องกินยังกะกินเข่ากับสมบุดเราตอนเศา้าก็ได้ประมาณสีหาค่ำพี่น้องเลยสีหาค่ำก็ดีเลยเนาะ แต่กเราเรื่องอาศัยแบบกินนมพี่น้องเลยกินนมเสร็หลายกินนมมาได้อยู่แต่กะกินไหนแต่มือละกอ่องเมื่อกี้กับซองก่องอะไรแบบนี้เนาะยังอีกประมาณเดือนหนึ่งกับสองิดเนาะเราเรื่องกับเมื่อเดือนนี้พนะี่น้องเมื่อเดือนนี้ประมาณ ประมาณที่สี่ที่หาเนี่ย,ยพี่น้องเลยพอที่เขาอันแปดเดือนเต็มๆพมี่น้องประมาณเดือนซิฟบวสิออกเดือนได้เนาะแต่ว่าหมอเพิ่นกำหนดให้เดือนซิบกะตามเพิ่นพี่น้องเมื่อยแห้งเลยพี่น้องเลยแบกทองคายเครืองแต่ละมือแต่กะพูดโทนพี่น้องสู้ต่อไปอะไร เผ่ขอครอบครัวเราเนาะพรวันยามนี้มันกะเป็นย้ำตะเกียนพี่น้องมันกะไป,นนะะไปคลายเครื่องเลาก็เลยสูส่นในหน่อยหนึ่งพี่น้องปั่นท้องกะตด,ดเอาพี่น้องเลยเพราะว่าเบากาเพึ่งจะซอยเต็มที่พี่น้องไข่หา,อานอาหารกะมีแต่มเพิ่นดเมดกับลูกลูกสาวพี่น้องแซมมี่อะไรเล้วเรื่องการบ,บริสุทธิ์เห็ดง้างดอกสไลด์กับมิเตอเพิ่น พี่น้องนะเห็นพ่อเข่ามาพี่น้องเพิ่นลงไปนอนลุ่นะแม่กูบ่นเลยนอนแหย่มันกี่แม่พี่น้องแม่ก็ขี่พ่พอพ่อตั้งหนอันพ่อกระเข้ามาแล้วแล้วเรื่องกับผู้ซึกเจ็บคอพี่น้องเอ้เมือน,นี้นะเพราะว่าเว้าบันเป็น่ากินน้ำเย็นยน้ำไว้ยังดอกเว้าน้ำหลุดขาลายเมือน,นี้นะบ่อน้ำหลุดขาลายแล้วก็นจนจนคอแหบพี่น้องเอ้เป้าน่ะสิบริญญินละ่ะ เดี๋ยวถามมาเบิ่งแตงนอยพี่น้องปอไก่เป็นสีนอนเป็นสีมาอ่อนลูกเพิ่นลูกเพิ่นกะบ้านได้อวยหัวพี่น้องหัวบ้านท่านในอวยซ้ำพี่น้องเอ้ยทองกง่ายพี่น้องหัวบ้านท่นอวยเลยพี่น้องเอ้ยเรวเรื่องอกใจอลไรสิเข่าแปดเดือนอลไรหัวบ้านได้อวยขันบ้านด้อวยกับทรงไซสีเดปปาดพี่น้องแต่กะทึงสีเดปปาดกระสูรพี่น้องสูรซ้นเอาเนาะังได้กะ เป็นกำลังใจให้เรวเรื่องใน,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 นได้พี่น้องอื่นก็ตื่นแต่เศร้าลงหาน12โมงวันในน่อนพี่น้องว่าเม่เศร้านี่ก็ตื้นแต่เศร้าได้พี่น้องเราเรื่องตื่น6โมงมาเศร้านี่แล้วก็ตื่นแล้วก็ลงหานเลยกับเบาไก่พี่น้องส่วนนี้เขาลงแต่เศร้าแน่ส่วนนี้อันปัซิเป็นอันตั้งแต่ตั้งแต่ย่ำเขาเง,งียนเนาะจนอดจนอดปีใหม่แล้วปีใหม่เฮาก็ได้ลง แต่เศ้ากูมือประมาณ6มงเคเลือด7มงถึมือพี่น้องเดวเว้นยนาเนาะยนาไกบว่ดาเรื่องสิเาคายเครื่องพี่น้องเอ้ยแต่กะบ่ได้เาายพี่น้องเอ้ยเป็นอาชีพหลักเฮาเฮาเศาคายบ่ได้พี่น้องลำพังเน YouTube กะบ่พอกินเนาะเพราะว่าดาวเรื่องกบ่ได้คองดอกแต่กะที่ว่าายก็ย้อนว่าอันคิดาทําผู้ชมแหละกะ เราก็มีเวลาเราก็ถ่ายถ้าบุมีเวลา,เร,าเรื่องก็จะบริถายลงแต่นี่ฮะพี่ใหม่เนาะพี่ใหม่แลว้วพี่น้องแล้วเรื่องอาจจะบริถิลงคลิปดูได้พี่น้องเด้อบางมือก็คลิปเดียวบางมือเรื่องก็อาจจะบริถิลงเนาะพอขึน้นเข่าขึ้นน้ำกันก็เรื่องมากเรื่องกะเมื่อยพี่น้องเลยบุมีอารมณ์ถ่ายเนาะยันแบบว่าถ่ายออกไปแล้วมันสีมันสีดูบอดีพี่น้องเลย

น้องให้เราไปเหีเยงเลยมนอ,อน,นี่นะนี่น่ะน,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 นี่นเ็เหียงหางซึมสวย้างซมซวยไสอยู่ทางวัดน้งนอนเนียอยู่กงเก่า,ารเร่ื่องอนหลานลายเยสียซาผม ค่อยก่อนทำคุ้าเนาะในหลานไปก็โอเคอยู่ควาเนาะควาลานหาอยู่ยังไแต่พอเขาบอกเนาะจับองหลักเลยพี่น้องแต่ดีใจนะเนาะห้กบหาเนาะี่หน่อย้ยือเฮาอย่หน่อยะเก็บ อยู่เบิ Ooh. ้นตลอด้ส <monkeys> ึยเื Low ่อยสกินรูซื้อจ่ายใส่จ่ายเพื่อเราต้องรับผิดชอบอย่างเล็กน้อยลูกก็สองคนเขาก็เพอมาเงินกยังมแรงนะเพื่อะเข้ากันหน้าไม่รื้อกทุกมื้อทุกเมื่อกไม่เขาเอาปลาในน้องมากินเนาะแต่เมื่อใดเราก็หาเป็ดหาไก่รางอเราเรียงไว้เลียงคิวเองะเนาะเลียงสัดเอนะ เป็ไตก็ดเสือนิงนเ่อนีนวดิเสือก็ทกย่งอกคืแคนี่รู้ไยแคงเคลือนน้ำมันตะกี้นะตุกสิบสองเดี๋ยหนี้สี่สิบคือาือึ้นี่นอกกันทางบ้านเนาะบ้านใคกันเคียนเนาะอ๋อเป็นนาบ่อนาจานน้ำโมงเนาะมาสื่อเคื่อนเพาเอาเงินกี่ตกใจเนาะเคื่อนดีนี่เอ่ออย่างอย่างเสืออย่าเคียนนับจะาส่งักเคียนกับขืนพี่น เปนขึงนะขิงถั่วขิงอไร้าี่น้อยสมุดแบบโสร่เขาซื้อพี่กนี่หาซื้อเาปีนี่ปีนีแสนซิปน่อสมดเ้ยเนขิงขิขก่ขงเสือแต่เาเขาเคยซื้อเนาะสมุดละแสนหนึ่งคื้อมาชองแสนปลายปียนะว่เงิปีเฟอร์อะไรขิงนอยแบบเอาเงินบาทข้งเอาเงินบาทื้อขนงขินกันมี่น้อยราคาขิงทั้งเงินบาทขทั้งทองนะพี่น้อยทองเป็นราคา ไล่กับหอบคุณเนาะบัานไก่เงินเคียงเนาะมีมาโอนนูนทางห่านเนาะบ่กไก่เราเรื่องเนาะทีเฮามีอ่าทุกวันนี้กินทุกวันนี้เนาะบ้านเราไม่ได้เนาะมีอยูไม่กินทนะเนา็คือย้อนห่านอีเลีพี่เนาะไม่วนห่านคือเฮากับมุนมุนไปมุนมาเลยก็บซื้อกินกับขอบขั้พ่อแบบโคตรบ่อย่างเนาะพอได้กินอยู่ cần gì cũng luôn lùi, kiếm, lấy ra pin cồn, bố mì nhiều cũng có đấy, เพราะ à, cái gì nhở? Bởi vì suông nó lắm, nhiều lắm, kinh tế này, nó đang khai, ôi, nhiều bảo, không hiền gì nữa, sáu nghìn, cái gì hạ. เคโควิดมากเลยโควิดมากปีสองพันสิบเ้าเนาะประมาณสปีลังน่ยอเคอันโควิดมากอันล่งลโควิดนะก็ได้โควมากเนีนมั่ว่าเิมันปตร้ายเนาะบดบขดเนไ่เางินม่ไออกไปดินไปเทียวนมันก็มันก็รวมเพิ่นะบไข่แน่น้อยนึงแบบว่าเงินเฟ้ออี เงินโบเฟอร์ปีนี่สิเด้คลายเรื่องนดีแน่มันเป็นเพว่าเงินเฟ้ออีกบันเปนรม่เสียคาวนะอันช0อ250ยอยหาซขายั่ีเป็นเงินกี่บาทแสนตายอแสนนเหาพัน่ายนี่ขาเ็กมา้อเกยอะอะคือว่าถ้าผู้ได้มีเงินบาทกเออผู้ได้เพิเมใส่เงินบาทกัก็สิบ่ตกใจบนไดเนะพี่น้องเนาะ เขตท่าดอกสวนลายข้าเจ้าสีท่ไทย่นบาเขตท่าก็คือแบบว่าบ้านขาเจ้าอยูไก่ไม่นำโค้งนะไม่เนาไม่ม่ทำโค้งงข้าเจ้าสีตกใจนําส่วนคนแถวบ้านเทาเรือบ้านบกบ้านโค้งเนาะกล้ไกลไม่นาเ่าเขตเหนือเท่าเซนกีร้ายนั่งอย ไม่คุดจิ๋วจิ๋วคุ้มพวกคุ้เขียนว่าคล้ายรายลเอียดอะไรสักก็เนี่ยนี่ได้เกืิดพี่น้องนี่ได้เกืดกขอข้างก็คือแบบไรวะก็คือแบบเราเนี่ยเอ่อโบมีทุนทีลงเกือดน้องพี่น้องเขาคอยเก็บไปก่อนเนาะเพราะว่าค้ายชั่วเหมงอนกับเขาจะกินน้อยเกืดไม่หาเท่าหนักขาดรายอยู่พี่น้อง เกือบเรได้เนาะหรือว่ารองเท้าเนาะรองเท้าประเภทพี่น้องแนะน้ำนิดเด้อวผมได้อยากให้หมัดกันได้เรือว่าบู้จักของบทีราคาถูกเนาะส่งมาขายราคาส่งนะเพราะว่าอันใดครับเบางทีแบบบรรญากาศใดกับบรญยากาศเพราะว่าถ้าเาซื้อซื้อแพงเขาก็ขายแพงแต่ถ้าเขาขายแพงเพมันแบบลูกค้าอาจจะเสียเงินที่น้อง ราพี่น้องคลิปนี้ก็สมาชิกคนอกอนับเป็นเนาะคุณไหนน้ำแขงเนอ,เอมาลับฟันดีคุกทาดดีไม่แห้งไว